มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พระสิริโฉม พระราชินีเสด็จทอดพระเนตร กาชาดคอนเสิร์ตครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เพื่อทอดพระเนตรการจัดแสดงกาชาดคอนเสิร์ตครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ในชื่อชุดการแสดง ภายใต้แนวคิดทะเลที่ทำให้เกิดความรักความสามัคคีและความภาคภูมิใจ คอนเสิร์ตในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ และสื่อถึงความกล้าหาญเสียสละของลูกทะเล แห่งราชนาวีไทย ผู้ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติ ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความรักในผืนแผ่นดินไทย อันเป็นแรงบันดาลใจหลักของการแสดง บรรยากาศภายในงานเปี่ยมไปด้วยความซาบซึ้งและปลื้มปิติ โดยมีแขกผู้มีเกียรติทั้งจากภาครัฐเอกชน และประชาชนทั่วไปเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง สะท้อนถึงความจงรักภักดี และร่วมสืบสานภารกิจด้านมนุษยธรรมของสภากาชาดไทยให้คงอยู่คู่สังคมไทยอย่างยั่งยืน ทรงพระสิริโฉม พระราชินีเสด็จทอดพระเนตร กาชาดคอนเสิร์ตครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนี้ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ